คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ใน การเก็บเหรียญคนจน ของ cookierun Kakao นะครับผม สมบัติที่ใช้ก็จะมีขนนกนางฟ้าบวก2กระป๋องทิ้งแดงแล้วก็แหวนเพลิงนะครับผม สมบัติผมก็มีเพียงเท่านี้ครับผม จนมากๆเลยนะครับ ขนาด ครีมเนยยังอัพไม่เต็มเลยครับ อย่ามัวพูดพร่ำทำเพลงครับ ไปเล่นกันเลย ซื้อบูธก่อน
คือไม่ได้คุย ขี้เกียจไปค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
นะครับ power part ผมก็มีเพียงแค่ตัวเดียวนะครับผม คือ power part ของเปียโนนะครับผม
อ้าวปราง ไปไหนอะลูก ปราง ปราง
มาดูกันว่าจะได้เหรียญเท่าไหร่ ไม่น่าจะถึง 50,000 หรอกนะครับผม
รู้สันดานมันดี ไหนจะพ่อมันอีกล่ะ ช่วยจัดการให้ทีนะ ทำยังไงก็ได้ให้มันยอมเซ็นใบหย่า
ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก
สัก500 ล้านพอไหม
เงินขนาดนั้นเนี่ยมัน
สำหรับใครที่มีคำแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม
คืนมาได้ ฉันก็ยอม
หนึ่งอย่างที่อยากจะขอสำหรับ channel ของผมก็คือ อีกวันพัส Subscribe นะครับผม จะได้มีกิจกรรมฉลอง 9 Subscribe สักทีนะครับผม
อย่าเพิ่งโมโหสิครับท่าน คือ ผมอยากให้ท่านคิดซะว่า นี่เป็นการชดเชยเรื่อง
แสดงว่าพวกมันยอมรับแล้วสินะ ว่าพวกมันทำลายชีวิตฉัน
ตอนนี้ท่าน
เก็บเหรียญแต่ละเหรียญนี่ก็ยากพอสมควรเลยนะครับผม
คุณพ่อผมเองท่านก็อายุสั้น ผมอยากให้ท่านพิจารณาเงินก้อนนี้ไว้ ใช้อย่างสบายๆในช่วงชีวิตที่เหลือนะครับ
ส่วนเพจที่อยากได้คือน่าจะเป็นตัดช่างเหรียญนะครับผม
เพื่ออนาคตของคุณปลาง
เอาเถอะเอาเถอะ ฉันจะลองคุยกับยายปลาเขาดู
สมบัติที่ใช้มาก็จะมีหนึ่งอย่างนะครับ คือสมบัติกันชนนะครับผม
จดหมาย ก็คงไม่รับหรอก เวลาแล้วสินะ ที่จะต้องจบเรื่องนี้กันสักที
คือมอนิเตอร์ไทม์ไปแล้วนะครับผม ขณะนี้แบตเตอรี่ก็เหลือ 7% นะครับผม
มันง่ายไปหน่อยเหรอคุณธงชัย
ตอนนี้เหรียญก็ได้ประมาณ 5,000 แล้วนะครับ
ก็อาจจะใช่ ไม่กล้าซะขนาดนั้น
ตอนนี้ก็รอแต่คุณปลาทอง ว่าจะว่า
ส่วนของลานผมยังไม่ได้ทำลายสถิติอีก3เกาะที่เหลือนะครับ มีเกาะเดียวที่ผมทำลายสถิติไม่ได้คือเกาะโจรสลัดนะครับผม ดอกไม้ทองคำชน ทำลายไปเลย เจอดอกไม้ทองคำแบบนี้ก็ได้5เพชรฟรีสิครับ นะ ผมยังไม่ได้ใส่โค้ดเพชร10เพชรของคาคาวเลยนะครับผม โค้ดมันคืออะไรนะจำไม่ได้
กินอะไรหน่อยไหมครับ ครับ ถ้าคำก็ยินดีเดี๋ยวผมป้อนให้ คำหนึ่งนะครับคุณปิ่น
คิดหนักนะครับผมอย่างนี้
เก่งมากครับ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวป้าไปเอาน้ำอุ่นๆมาให้นะ
อู้เกาะลุงเลย ห้ามพลาดนะครับอย่างนี้
คำนะครับ อีกครับ นะ
ดอกไม้ทองคำอีกแล้ว ก็อาจจะเป็นดอกไม้ธรรมดาก็ได้นะครับผม ไม่แน่ใจว่าดอกไม้ทองคำหรือเปล่า เพราะมันออกมาตั้ง2ดอกนะครับผม
โอ้โหตะวัน เสื้อผ้าตะวันสวยมากเลยอะ
อดดีใจเลยตั้ง
แพงน่าดูเลยนะเนี่ย โอ้ ขอโทษนะ อากาศมันร้อนอะ ตะวันอึดอัด ไม่เป็นไรจ้ะ
ตอนนี้น้องสุนัขก็เข้ามาเพื่อจะขอรับประทานอาหารนะครับผม
คิดถึงจะแย่แล้ว
นั่นสิ แม่นวลเนี่ยบ่นถึงตะวันตลอดเลยนะ
พี่ไทยคะตะวันมีเรื่องต้องคุยด้วย เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
นี่
ไปเถอะ เดี๋ยวฉันทานเองได้
ไม่แน่ใจว่า ไอ้ดอกทองคำนั้นมันหน้าตายังไงนะผมอันนี้เห็นแต่ดอกธรรมดานะครับผม ห้ามชนโดยเด็ดขาด เพราะเราใช้สิทธิกันชนไปแล้วนะครับ
คนพวกนี้ทำร้ายตะวันยังไง ก็ดูสิ่งที่พี่ไทยทำสิคะ
มันลำบาก ข้าคงช่วยเหลือนะตะวัน
ก็ปล่อยให้เขาระบาดไม่รู้ว่าใช่ความเป็นระบบ
คุณจะทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
ทำไมคะ
ซึ่งบัฟเบียโนของไทยกับขาเข้านี่แตกต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยนะครับผม เพราะของคาเข้ามันจะมาแค่ครั้งเดียวแล้วมันจะขึ้นอยู่กับการอัปเกรดด้วยครับ แต่ของไทยนี่จะมาขึ้นอยู่กับการอัปเกรด แล้วก็ไม่ต้องมี2ตัวแถมยังมา2ครั้งอีกนะครับผม คือข้อแตกต่างครับ ชนมันเลย
ฉันก็ไม่ทราบถ้าเขากลับมาฉันจะรีบให้เขาโทรหาคุณเลยนะคะ
ไม่แน่ใจว่า ไม่น่ามีสิทธิถึง 30,000 นะครับผม เพราะคลิปเนยก็ยังอัปเกรดไม่เต็มเลยนะครับ
ถ้าจะไม่ได้ความง่ายกับลูกของนายเขาไม่ได้สำคัญเหมือนท่าน
ผ่านช่องแคบมะละกาไม่ได้สักอย่าง
เพราะมันเป็นลูกฉันไง แล้วมันก็ได้
ชนเลย แผะ ชนอีก แผะ ชนเลย กระโดดขึ้นเลย นะครับผม
คุณว่าครับ
แบตตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 5% นะครับผม
ไม่ไปฉันไม่มีอารมณ์ แต่ว่า ทำไม ฉันต้องทำงานอยู่คนเดียวฉันทำอย่างเดียวไม่มีใครทำงานทำการบ้างเลยเหรอ
คุณธนงศักดิ์จะมารอเจอที่นั่นครับ คุณวัดควรจะไปตรวจงานใหม่นะครับ
ใครขอความกรุณาให้ ฮะ ในเมื่อคุณธนงศักดิ์อยู่ที่นั่นแล้วคุณให้เขาตรวจรับงานไปเลยสิ
ก็มีคิดได้แค่ 37,000 นะครับผม
การตรวจรับโครงสร้าง
แบตเหลือ 4% แล้วครับ
คุณวัดไปเองนะครับ
มาได้เลย
ที่ท่านขอเคยทำ
เข้าไปเลย
อย่าบังอาจแล้วก็ ฉันก็แค่ลูกจ้าง
ห้าเพชรถึงเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม จะอย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ สวัสดีครับ